ท่ามกลางไอร้อนของแดดยามบ่ายที่แผดเผาจนหญ้าในสนามหน้าบ้านกลายเป็นสีน้ำตาลแห้งกรอบ สายหยุดนั่งถอนหายใจทิ้งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ มือหนึ่งถือพัดใบตาลโบกไปมา หวังจะไล่ความหงุดหงิดในอก สายตาของเธอเหลือบไปเห็นบุญลือ สามีที่อยู่กินกันมาหลายปีกำลังแบกจอบเดินเหงื่อโทรมกายกลับมาจากหัวไร่ปลายนา ผิวของเขาดำคล้ำจนเกือบไหม้ กลิ่นโคลนและกลิ่นเหงื่อโชยมาตามลมจนสายหยุดต้องยกมือขึ้นปิดจมูก กลับมาแล้วเหรอพี่บุญลือ วันๆเห็นแต่แบกจอบแบกเสียม ไม่คิดจะล้างหน้าล้างตาให้มันดูเจริญหูเจริญตาเมียบ้างหรือไง สายหยุดเอ่ยทักด้วยน้ำเสียงขุ่นมัว บุญลือชะงัก พลางปาดเหงื่อที่ไหลเข้าตา อ้าว ก็พี่ทำงานนี่จ้าสายหยุด ทำไมทำนาทำไร่ เราจะเอาอะไรกินละจ๊ะ เดี๋ยวพี่อาบน้ำที่ท่าน้ำก็หอมแล้วจะเมีย หอมของพี่แต่มันเหม็นสำหรับฉัน ดูสิ ผิวพรรณกล้านโลก หน้าตาก็มอมแมม ฉันละเบื่อที่ต้องตื่นมาเจอภาพเดิมๆทุกวันจริงๆ สายหยุดสะบัดหน้าหนีด้วยความระอา ใจเธอมันเริ่มโบยบินไปไกลกว่ากระท่อมหลังนี้ เธอฝันถึงชายในอุดมคติที่สะอาดสะอ้าน ดูดีมีสง่าราศี ไม่ใช่ชายชาวนาที่เนื้อตัวเต็มไปด้วยดินโคลนแบบนี้ บุญลือได้แต่ยิ้มเจือนๆ พี่รู้ว่าพี่มันคนบ้านๆ หน้าตาไม่ดี แต่พี่ก็รักเจ้าคนเดียวไม่เคยนอกใจนะจ๊ะสายหยุด รักมันกินเข้าไปได้ไหมล่ะพี่ คนเรามันต้องมีวาสนา มีหน้ามีตาในสังคมบ้าง ไม่ใช่อยู่แต่ในรูนาแบบนี้ สายหยุดพูดทิ้งท้ายก่อนจะเดินหนีเข้าห้องไป ทิ้งให้บุญลือยืนงงกับท่าทีที่เปลี่ยนไปของเมียรัก เช้าวันรุ่งขึ้น มีข่าวลือสะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ว่าจะมีข้าราชการหนุ่มรูปงามนามว่าขุนเงิน ย้ายเข้ามาติดต่องานจัดเก็บภาษี และพักแรมอยู่ที่ศาลาวัดชั่วคราว สายหยุดที่กำลังนั่งล้างจานอยู่หลังบ้าน พอได้ยินชื่อเสียงความหล่อเหลา ก็รีบผลัดแป้งแต่งตัว สวมเสื้อผ้าสีสดใสแล้วอ้างกับบุญลือว่าจะไปหาซื้อของที่ตลาด จะไปตลาดเหรอสายหยุด ให้พี่ไปเป็นเพื่อนไหม บุญลือตะโกนไล่หลัง ไม่ต้อง พี่ไปถางป่าของพี่เถอะ ฉันไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับ สายหยุดเดินกึ่งวิ่งไปยังลานวัดที่คนมุงกันแน่น และทันทีที่ฝูงชนแหวกออก หัวใจของเธอก็เต้นรัวเหมือนกลองเพล เมื่อเห็นชายหนุ่มรูปร่างสูงโปร่ง ผิวพรรณสะอาดสะอ้านนวลเนียน สวมเสื้อผ้าไหมสีนวลที่ดูมีราคา ใบหน้าของเขาคมคายราวกับเทวดามาจุติ ดวงตาคู่นั้นดูแพรวๆและทรงเสน่ห์ จนหญิงสาวทั้งหมู่บ้านต่างพากันเคลิ้มฝัน ขุนเงินกวาดสายตามองไปรอบๆ จนมาหยุดที่สายหยุดที่ยืนเด่นอยู่ท่ามกลางกลุ่มคน เขาคลี่ยิ้มทรงเสน่ห์ที่มุมปาก แม่หญิงคนนั้น ชื่ออะไรหรือจ๊ะ ทำไมถึงได้สวยโดดเด่นราวกับนางอัปสรหลงมาในดงป่าเช่นนี้ ขุนเงินเอ่ยถามพลางเดินตรงเข้ามาหา สายหยุดอายจนหน้าแดงระเรื่อ ข้า ข้าชื่อสายหยุดจ้ะท่านขุน ชื่อสายหยุด แต่อย่าหยุดรักข้าตั้งแต่แรกเห็นเลยนะจ๊ะ ขุนเงินกระซิบด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลที่ชวนให้คนฟังใจละลาย ท่านขุนก็พูดเกินไป ข้าเป็นแค่เมียชาวนาธรรมดาธรรมดา จะไปเทียบอะไรกับสาวๆในเมืองได้จ๊ะ เมียชาวนางั้นหรือ ช่างน่าเสียดายความงามนี้เหลือเกิน เจ้าคู่ควรกับคฤหาสน์หรู และเครื่องเพชรนินจินดามากกว่าจะมาเดินย่ำดินเช่นนี้ ขุนเงินใช้สายตาลมเลีย พร้อมกับยื่นมือมาสัมผัสปลายนิ้วของเธอแผ่วๆ ข้ามาอยู่ที่นี่คนเดียว เหงาเหลือเกิน หากแม่สายหยุดไม่รังเกียจ เย็นนี้ช่วยนำน้ำดื่มเย็นๆไปส่งให้ข้าที่ศาลาวัดจะได้ไหมจ๊ะ ได้จ้ะ ได้แน่นอนจ้ะท่านขุน ข้าจะรีบจัดเตรียมไปให้เลย สายหยุดตอบตกลงโดยไม่คิดถึงหัวอกสามีที่รออยู่บ้านเลยแม้แต่น้อย เย็นวันนั้น สายหยุดแอบจัดแจงหาน้ำอบน้ำปรุงประพรมตัวจนหอมฟุ้ง พลางแอบมองบุญลือที่กำลังง่วนอยู่กับการซ่อมรั้วบ้าน พี่บุญลือ ฉันไปวัดแป๊บนะ พอดีรับปากท่านขุนเงินว่าจะเอาขันน้ำไปถวายวัด ไปอีกแล้วเหรอจ้าสายหยุด เมื่อเช้าก็เพิ่งไปมานะ บุญลือถามด้วยความสงสัย ก็ท่านขุนท่านเป็นผู้ใหญ่มาเยือนหมู่บ้าน เราก็ต้องมีน้ำใจเจ้าบ้านสิพี่ อย่าถามมากนักเลย เมื่อไปถึงศาลาวัด ขุนเงินนั่งอยู่บนแคร่ไม้ที่ปูด้วยผ้าทออย่างดี มาแล้วหรือเจ้าแม่คนงาม ข้านึกว่าเจ้าจะลืมข้าเสียแล้ว ใครจะลืมท่านขุนลงล่ะจ๊ะ หล่อเหลาเอาการขนาดนี้ สายหยุดวางขันน้ำลงข้างตัวชายหนุ่ม ขุนเงินคว้าข้อมือเธอไว้แล้วดึงให้ลงมานั่งใกล้ๆ เจ้าเปรียบเหมือนดอกไม้ที่บานผิดที่นะสายหยุด หากเจ้าอยู่กับข้า ข้าจะรดน้ำพรวนดินเจ้าด้วยทองคำ จะไม่ให้เจ้าต้องเหนื่อยยากแม้แต่น้อย ท่านขุนพูดจริงเหรอจ๊ะ ข้ากลัวว่าท่านจะหลอกให้ข้าฝันค้าง คนอย่างขุนเงิน คำไหนคำนั้นจ้ะ ถ้าเจ้ากล้าทิ้งชีวิตเก่าๆ ข้าสัญญาว่าชีวิตใหม่ของเจ้าจะเหมือนอยู่บนวิมาน สายหยุดเคลิ้มไปกับคำหวานและสัมผัสที่ดูดีกว่าสามีที่บ้านหลายเท่า แต่ข้ามีผัวแล้วนะจ๊ะท่านขุน พี่บุญลือเขาก็ดีกับข้า ดีแต่มันไม่เด่นนะสายหยุด คนอย่างเจ้าควรมีวาสนาเป็นเมียขุนนาง ไม่ใช่เมียไอ้คนแบกจอบ เจ้าลองตรองดูเถิดว่า อยากนั่งบนเกวียนทอง หรืออยากเดินเท้าเปล่าในก้อกควายไปจนตาย คำพูดของขุนเงินกรีดแทงใจ และปลุกความโลภในใจสายหยุดให้ตื่นขึ้น เธอพิจารณาหน้าตาอันหล่อเหลาของชายหนุ่มตรงหน้า เปรียบเทียบกับใบหน้าซื่อๆของบุญลือแล้ว ความชั่งใจก็ขาดผุด ข้าตัดสินใจแล้วจ้ะท่านขุน ข้าไม่อยากอยู่กับคนบ้านๆแบบนั้นอีกแล้ว ขุนเงินหัวเราะเบาๆในลำคอ สายตาแฝงด้วยความเจ้าชู้และมีเลสไนที่สายหยุดมองไม่เห็น ดีมากจ้ะแม่สายหยุด วาสนาของเจ้าเริ่มขึ้นแล้ว สายหยุดกลับบ้านด้วยใจที่พองโต เธอเดินผ่านบุญลือที่ยื่นขันข้าวมาให้ กินข้าวกันเถอะจ่าสายหยุด พี่ทำแกงหน่อไม้ของชอบเจ้าไว้ให้ เก็บไว้กินเองเถอะพี่ ฉันอิ่มแล้ว และอีกอย่าง ต่อไปนี้ไม่ต้องเรียกฉันว่าเมียอีกนะ เพราะฉันเจอคนที่คู่ควรกับฉันจริง ๆ แล้ว บุญลืออึ้งจนช้อนร่วงจากมือ เจ้าพูดอะไรน่ะสายหยุด พี่ทำผิดอะไร พี่ไม่ผิดหรอกพี่บุญลือ พี่ผิดที่พี่ไม่หล่อและไม่รวยเท่าท่านขุนเงินต่างหากล่ะ สายหยุดสะบัดหน้าหนีทิ้งให้บุญลือยืนอยู่ตรงกลางความมืดมิดของยามราตรี ในขณะที่ในหัวของสายหยุดมีแต่ภาพใบหน้าอันหล่อเหลาของขุนเงินวนเวียนอยู่ ราวกับเป็นคู่บุญบารมีที่เธอใฝ่หามาทั้งชีวิต โดยหารู้ไม่ว่าเสน่ห์ที่เห็นนั้นคือเพลงการที่จะเผาผลาญเธอในอนาคตนั่นเอง
นับจากวันนั้น หัวใจของสายหยุดก็ไม่ได้อยู่ที่กระท่อมปลายนาอีกต่อไป ทุกเช้าเธอจะตื่นขึ้นมาด้วยความรีบร้อน จัดแจงแต่งหน้าทาแป้งจนขาววอก แล้วแอบลอบไปพบขุนเงินที่ท้ายสวนหลังวัดอยู่บ่อยครั้ง ความลุ่มหลงในใบหน้าหล่อเหลาและคำหวานปานน้ำผึ้งของขุนเงินทำให้เธอมองข้ามความจริงทุกอย่าง สายหยุดจ๊ะ ข้าคิดถึงเจ้าทุกลมหายใจ รู้ไหมว่าข้าเตรียมคฤหาสน์หลังใหญ่ไว้รอเจ้าแล้ว ข้าจะตกแต่งเจ้าเป็นเมียเอก มีบริวารกราบไหว้ ไม่ต้องมานั่งดมกลิ่นโคลนสาบควายแบบนี้อีก ขุนเงินกระซิบ พลางเชยคางหญิงสาวขึ้นสบตา สายหยุดเคลิ้มตามจนตัวเบา ข้าก็อยากไปอยู่กับท่านขุนจ้า แต่ข้ายังติดขัดเรื่องพี่บุญลือ ข้าไม่รู้จะบอกเขายังไง โถเอ้ย จะไปยากอะไรสายหยุด เจ้าก็แค่บอกความจริงไปว่าวาสนาคนเรามันไม่เท่ากัน ไอ้คนหน้าดำคร่ำเครียดแบบนั้น จะมาฉุดรั้งหงอย่างเจ้าไว้ได้ยังไง ขุนเงินยิ้มกริ่ม สายตาแพรวๆด้วยแผนการล่อลวง สายหยุดพยักหน้าเห็นดีเห็นงามไปด้วย เธอกลับมาถึงบ้านในเย็นวันนั้นด้วยท่าทีที่เย็นชาปานน้ำแข็ง บุญลือที่เพิ่งกลับจากไถนา พยายามเข้ามาเอาใจเมียเหมือนทุกวัน สายหยุดจ๊ะ วันนี้พี่ขุดมันมาฝากเจ้าด้วยนะ หัวใหญ่เชียว เดี๋ยวพี่จะเผาให้กินร้อนๆ บุญลือยื่นห่อมันให้ด้วยรอยยิ้มซื่อๆ แต่สายหยุดกลับปัดทิ้งจนมันกระจายลงพื้น เก็บของสกปรกของพี่ไปเถอะพี่บุญลือ ฉันไม่อยากกิน และฉันมีเรื่องจะบอกพี่ เราเลิกกันเถอะ ฉันจะไปอยู่กับท่านขุนเงิน บุญลือยืนอึ้งเหมือนถูกฟ้าผ่ากลางอก เจ้าพูดอะไรนะสายหยุด พี่ทำอะไรผิดไปงั้นหรือ เราอยู่กันมาตั้งหลายปี พี่รักและซื่อสัตย์กับเจ้ามาตลอดนะ พี่ไม่ได้ทำผิดหรอก แต่พี่ผิดที่เป็นพี่ ดูหน้าตัวเองในกระจกบ้างสิพี่บุญลือ ทั้งดำทั้งกร้าน หน้าตาก็ธรรมดาหาความเจริญตาไม่ได้เลย ผิดกับท่านขุนเงินที่ทั้งหล่อทั้งมีสง่าราศี สายหยุดจิกตาใส่ด้วยความเหยียดหยาม สายหยุด พี่ขออ้อนวอนละอย่าไปเลยนะจ๊ะ พี่ได้ยินชาวบ้านเขาซุบซิบกันว่า ขุนเงินน่ะเจ้าชู้ประตูดิน มีเมียไปทั่วทุกเมืองที่เขาไปติดต่องาน เขาไม่ได้รักเจ้าจริงหรอก เขาแค่หลงรูปเจ้าเท่านั้น บุญลือพยายามคว้ามือเมียไว้ด้วยความหวังดี หยุดพล่ามน้ำเน่าเสียทีพี่บุญลือ ที่พี่พูดมาน่ะ มันเพราะพี่อิจฉาเขาใช่ไหมล่ะ อิจฉาที่เขาหล่อกว่า รวยกว่า มีวาสนากว่า สายหยุดสะบัดมือออกอย่างแรง พี่ไม่ได้อิจฉา แต่พี่เป็นห่วงเจ้าจริง ๆ วาสนาที่สร้างด้วยความหล่อมันอยู่ไม่นานหรอกนะสายหยุด พอเถอะ พี่มันก็แค่ไอ้ขี้เหร่ที่ริอาจขัดขวางหงส์อย่างฉัน ไม่ให้บินไปหาที่ที่สูงกว่า ฉันเบื่อหน้าพี่เต็มทนแล้ว พรุ่งนี้ฉันจะเก็บของไปจากที่นี่ อย่าได้มาขวางทางเจริญของฉันเด็ดขาด สายหยุดเดินขึ้นบ้านไป ทิ้งให้บุญลือนั่งคุกเข่าอยู่กับพื้นดิน น้ำตาผู้ชายไหลอาบแก้มที่กร้านแดด พี่มันจน พี่มันโลดไม่หล่อ แต่น้ำใจพี่ไม่เคยจางหายนะสายหยุด ทำไมเจ้าถึงมองไม่เห็นความดีที่พี่สร้างมาเลย บุญลือพร่ำเพ้อในความมืด ความเจ็บปวดที่ถูกคนรักดูหมิ่นในรูปลักษณ์ มันช่างบาดลึกยิ่งกว่าแผลจากคันไถ สายหยุดรื้อค้นเสื้อผ้ามาห่อใส่ย่ามอย่างไม่ใยดีต่อความทรงจำเก่าๆ เธอหยิบกระจกขึ้นมาส่อง แล้วยิ้มให้กับความงามของตัวเอง อีกไม่นานฉันจะได้ไปเสวยสุขในคฤหาสน์แล้ว ใครจะยอมโง่ดักดานอยู่กับไอ้หน้าดำนี่ไปตลอดชีวิตกันนะ รุ่งเช้าสายหยุดเดินลงจากเรือนโดยไม่ปรายตามองบุญลือที่นั่งตาแดงก่ำอยู่ใต้ถุนบ้านแม้แต่น้อย สายหยุด ไปแล้วจริง ๆ หรือจ๊ะ บุญลือเอ่ยเสียงสั่น เออ ไปแล้วไปลับ ไม่ต้องตามไปให้ฉันอายใครเขาด้วยนะพี่บุญลือ ลาขาดกันเสียที เธอเดินจากไปอย่างมั่นใจ มุ่งหน้าไปหาขุนเงินที่ยืนรออยู่พร้อมรถเกวียนหรูหรา ขุนเงินประคองสายหยุดขึ้นรถด้วยท่าทางสุภาพ ไปกันเถอะจากแม่คนงาม คฤหาสน์ของข้าจะสว่างไสวขึ้นเมื่อมีเจ้าไปอยู่ สายหยุดยิ้มรับด้วยความภูมิใจที่ได้ครอบครองชายที่หล่อที่สุดในสายตาเธอ โดยไม่รู้เลยว่า เบื้องหลังใบหน้างดงามนั้น คือคมดาบที่พร้อมจะกรีดหัวใจเธอให้ยับเยิน ในวันที่ความสวยของเธอเริ่มจางหายไป ความเย็นชาที่เธอทิ้งไว้ให้บุญลือนั้น ในไม่ช้ามันจะย้อนกลับมาหาตัวเธอเอง ในคฤหาสน์ที่เธอคิดว่าเป็นวิมาน แต่แท้จริงแล้วมันคือกรงขังของชายมากรักคนนี้ต่างหาก สายหยุดมองภาพกระท่อมหลังเล็กที่ค่อยๆ ลับสายตาไป พร้อมกับหัวใจที่พองโตด้วยกิเลส ตอกย้ำความเชื่อผิดๆว่า ความหล่อคือความสุขที่แท้จริงของชีวิตคู่ ซึ่งนั่นคือจุดเริ่มต้นของหายนะที่เธอเป็นคนเลือกเอง กับมืออย่างไม่มีวันย้อนกลับมาแก้ไขได้อีกแล้ว
ก้าวแรกที่สายหยุดย้ายเข้ามาอยู่ในจวนไม้สักหลังใหญ่ของขุนเงิน เธอรู้สึกเหมือนตัวเองได้เกิดใหม่ในร่างของเจ้าหญิง ผ้าผ่อนทุกชิ้นเป็นไหมเนื้อดี เครื่องประดับทองหยองถูกประโคมใส่จนเต็มตัว ขุนเงินในยามแรกช่างแสนดีนัก เขาจะคอยประคองกอดและพร่ำบอกรักเธอเช้าเย็น สายหยุดจ๊ะ เจ้าช่างงามเหลือเกิน งามจนข้าอยากจะขังเจ้าไว้ดูคนเดียวในห้องหอนี้ ไม่ต้องให้แดดเลียผิว ไม่ต้องให้ลมพัดให้ระคาย คำหวานนั้นทำให้สายหยุดเคลิ้มจนลืมสิ้นว่าเคยมีพี่บุญลืออยู่บนโลก ข้าก็รักท่านขุนจ้ะ อยู่ที่นี่ข้าสบายเหลือเกิน ไม่ต้องเหนื่อยยากเหมือนแต่ก่อน เธอตอบพลางออดอ้อนอยู่บนอกอุ่นๆของชายรูปงาม แต่ทว่ากลิ่นหอมของความสุขมันช่างจางหายไปรวดเร็วนัก ไม่นานหลังจากนั้น ขุนเงินเริ่มกลับบ้านผิดเวลา จากที่เคยกลับมาสวมกอดเธอก่อนค่ำกลายเป็นดึกดื่นค่อนคืน หรือบางทีก็หายเงียบไปเป็นสองสามวัน ท่านขุนไปไหนมาจ๊ะ ข้านั่งรอจนกับข้าวเย็นชืดหมดแล้ว สายหยุดเอ่ยถามด้วยความน้อยใจในคืนหนึ่งที่ขุนเงินกลับมาพร้อมกลิ่นเหล้าคลุ้ง เรื่องของข้า เจ้าเป็นเมีย มีหน้าที่รอรดน้ำถอนเท้าก็ทำไป อย่ามาทำตัวเป็นเจ้าชีวิตข้า ขุนเงินตวาดกลับเสียงแข็งจนสายหยุดสะดุ้ง แต่ข้าเป็นห่วงท่านขุนนะจ๊ะ ท่านหายไปข้าก็นอนไม่หลับ เมื่อเห็นเมียเริ่มน้ำตาคลอ ขุนเงินก็ปรับสีหน้าทันควัน เขาใช้ใบหน้าที่หล่อเหลาราวกับเทพบุตรนั้น ส่งยิ้มหวานประจบ โธ่สายหยุดคนดี ของงามๆแบบเจ้าอย่าร้องไห้เลยนะ ข้าไปทำราชการงานเมืองมาเหนื่อยๆข้าก็รักเจ้าคนเดียวแหละจ้า ดูสิ ข้าซื้อกำไลหินสีมาฝากเจ้าด้วยนะ สายหยุดพอได้เห็นใบหน้าหล่อๆ และของขวัญปลอบใจ ความโกรธก็ละลายหายไปสิ้น เธอยอมเชื่อในคำลวง เพียงเพราะเห็นแก่หน้าตาที่เป็นเลิศของเขา แต่ความสงสัยมันเป็นเหมือนมดที่คอยกัดกินใจ วันหนึ่งขุนเงินอ้างว่าต้องไปดูราชการที่ต่างหมู่บ้าน แต่กลับแต่งตัวหล่อเนี้ยบประพรมน้ำอบจนหอมฟุ้งเกินกว่าจะไปทำงาน สายหยุดจึงตัดสินใจนุ่งผ้าปกปิดใบหน้า แอบสะกดรอยตามเขาไปเงียบๆจนถึงร้านเหล้าใหญ่ในเมือง ที่นั่นเธอเห็นขุนเงินไม่ได้ไปทำงานอย่างที่อ้าง แต่กำลังนั่งโอบกอดหญิงสาวหน้าตาจิ้มลิ้มคนหนึ่งอย่างสำราญใจ ท่านขุนจ๊ะ แล้วแม่หญิงที่บ้านท่านล่ะ ไม่กลัวนางมาตามหรือจ๊ะ หญิงสาวคนนั้นถามเสียงอ่อย โอ้ย รายนั้นน่ะเหรอ ก็แค่ดอกไม้ริมทางที่ข้าเด็ดมาดมเล่นชั่วครั้งชั่วคราว พอเห็นว่างามแปลกตาดีก็รับมาเลี้ยงไว้แก้เหงา ตอนนี้ข้าเริ่มเบื่อกลิ่นเดิมๆแล้วล่ะจ้ะ ขุนเงินตอบพลางหัวเราะร่า และก้มลงหอมแก้มหญิงคนใหม่ สายหยุดที่แอบมองอยู่หลังเสาแทบจะล้มทั้งยืน ที่แท้เขาก็เห็นฉันเป็นแค่ของเล่นแก้เหงา เธอพึมพำออกมาด้วยความเจ็บปวดเสียดแทงถึงขั้วหัวใจ สายหยุดรีบเดินกลับมารอที่จวนด้วยใจที่รุ่มร้อนปานไฟสุม เมื่อขุนเงินกลับมาตอนเกือบสว่าง เธอก็ปรี่เข้าหาทันที ท่านขุน ท่านหลอกข้า ท่านบอกว่าไปราชการ แต่กลับไปคลุกอยู่กับอีผู้หญิงแพทย์สยาที่ร้านเหล้า เออ แล้วจะทำไม เจ้าเห็นแล้วก็ดี ข้าจะได้ไม่ต้องปั้นหน้าหลอกเจ้าอีก ขุนเงินตอบอย่างเย็นชา ไม่มีแววตาอ่อนโยนเหลืออยู่เลย ทำไมท่านทำแบบนี้ ข้าทิ้งผัวทิ้งบ้านมาเพื่อท่านนะจ๊ะ นั่นมันเรื่องของเจ้า ใครใช้ให้เจ้าโง่ทิ้งความสบายที่แท้จริงมาหาข้าเองล่ะ ข้าชอบคนสวย และเจ้าก็แค่คนสวยคนหนึ่งที่ข้าอยากได้ พอได้แล้วข้าก็เบื่อ มันก็แค่นั้นเองสายหยุด ขุนเงินพูดพลางจ้องหน้าเธอด้วยสายตาเหยียดหยาม เจ้ามันใจดำ ท่านใช้ความหล่อหลอกลวงข้า ถ้าข้าไม่หล่อ เจ้าจะทิ้งไอ้หน้าดำนั่นมาหาข้าไหมล่ะ ขุนเงินสวนกลับจนสายหยุดใบ้รับประทาน ความสวยของเจ้ามันกำลังจะหมดค่าสำหรับข้าแล้วสายหยุด ถ้าเจ้ายังทำตัวน่ารำคาญแบบนี้ ข้าจะไล่เจ้าออกไปนอนนอกจวนเสียตั้งแต่วันนี้ สายหยุดทรุดตัวลงสะอื้นไห้กับพื้นไม้ที่ครั้งหนึ่ง เธอเคยภูมิใจนักหนาที่ได้เหยียบย่ำ ความจริงที่ได้รับรู้ช่างแสนสาหัส ขุนเงินไม่ได้รักเธอที่หัวใจ เขาไม่ได้รักที่ความเป็นคนของเธอเลยแม้แต่น้อย เขารักเพียงความงามที่เปลือกนอก และเมื่อเขาเริ่มคุ้นชินกับความงามนั้น เขาก็พร้อมจะเขี่ยเธอทิ้งเหมือนเศษขยะชิ้นหนึ่ง วิมานในฝันที่เธอเพียรพยายามไขว่คว้า กลับกลายเป็นกรงทองที่เปื้อนไปด้วยคาวราคี และความเจ้าชู้ของชายที่เธอเลือกเอง เธอคิดถึงหน้าพี่บุญลือ คนที่หน้าตาธรรมดา ผิวคล้ำแดด แต่ไม่เคยมีคำพูดไร้กาจหรือสายตาดูถูกเธอเลยแม้แต่ครั้งเดียว พี่บุญลือ ฉันผิดไปแล้ว ฉันมันตาต่ำเห็นกงจักรเป็นดอกบัวจริงๆ เธอรำพึงออกมาในความเงียบ แต่ในกรงทองหลังนี้ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องไห้ของเธอเลย นอกจากความเศร้าสร้อยที่เริ่มกัดกินหัวใจไปทีละน้อยละน้อย พร้อมกับความจริงที่ว่า เธอเป็นเพียงดอกไม้ที่รอวันเหี่ยวเฉาและถูกโยนทิ้งไปในที่สุด ตามความพอใจของชายรูปงามใจทรามคนนี้เท่านั้นเอง
บรรยากาศในจวนไม้สักที่เคยสว่างไสว บัดนี้กลับดูมืดมนและหนาวเหน็บอย่างบอกไม่ถูก สายหยุดนั่งเหม่อลอยอยู่ริมหน้าต่าง ดวงตาที่เคยเป็นประกาย บัดนี้บวมช้ำจากการร้องไห้ติดต่อกันหลายคืน ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับขุนเงินมาถึงจุดแตกหัก เมื่อขุนเงินเลิกปิดบังความเจ้าชู้ แล้วเริ่มแสดงสันดานดิบออกมาอย่างไม่เกรงใจ กลับมาแล้วหรือจ๊ะท่านขุน แล้วนั่นใครกัน สายหยุดเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เมื่อเห็นขุนเงินเดินประคองหญิงสาววัยแรกรุ่นหน้าตาจิ้มลิ้ม ก้าวขึ้นมาบนเรือน นี่แม่จำปา เมียใหม่ของข้า ต่อไปนี้นางจะมาอยู่ที่นี่ในฐานะคนของข้าอีกคน ขุนเงินตอบอย่างไม่ยี่หระ พลางส่งยิ้มหวานให้หญิงสาวข้างกาย แต่ท่านขุน ท่านสัญญาว่าจะให้ข้าเป็นเมียเอก ท่านทำแบบนี้ได้ยังไง
สายหยุดลุกขึ้นปรีเข้าไปหาด้วยความแค้น ถอยไปอีสายหยุด อย่ามาทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของข้าให้มันมากนักรำคาญ ขุนเงินผลัดไหล่สายหยุดจนเซไปกระแทกเสา ท่านขุนเจ้าขาแม่คนนี้หรือจ้าที่ชื่อสายหยุด เห็นใครๆเขาบอกว่างามนักงามหนา แต่ทำไมวันนี้ดูโทรมอย่างกับผีตายซากแบบนี้ล่ะจ๊ะ แม่จำปาแสร้งเอ่ยด้วยน้ำเสียงเล็กน้ำน้อย พลางจ้องมองสายหยุดด้วยสายตาดูถูก ความงามมันก็มีวันหมดอายุนะจำปาจ๊ะ ไม่เหมือนเจ้าที่ยังสดใหม่เหมือนดอกไม้แรกแย้ม ขุนเงินหันไปหัวเราะร่ากับเมียใหม่ สายหยุดทนไม่ไหวอีกต่อไป เธอคว้าแจกันดินเผาใกล้มือ เหวี่ยงเข้าใส่ขุนเงินด้วยความโกรธจัด ไอ้คนใจหมา แกหลอกฉัน แกเอาความหล่อมาล่อลวงฉัน ขุนเงินหลบแจกันได้ทัน ก่อนจะก้าวเข้ามากระชากแขนสายหยุดอย่างแรงจนเขียวช้ำ หยุดบ้าได้แล้วอีสายหยุด ฟังข้าให้ดีมะ คนอย่างเจ้าน่ะ มีดีแค่หน้าตา พอข้าเบื่อแล้วเจ้าก็ไม่มีค่าอะไรมากกว่าเศษฝุ่นใต้เท้าข้าหรอก ท่านพูดแบบนี้ได้ยังไง ฉันยอมทิ้งผัว ทิ้งบ้าน ทิ้งเกียรติมาอยู่กับท่านนะ นั่นมันความโง่ของเจ้าเอง ข้าเคยไปฉุดกระชากเจ้ามาหรือเปล่า เจ้าเป็นคนคลานตามความหล่อของข้ามาเองไม่ใช่หรือไง ขุนเงินสลัดแขนเธอทิ้งอย่างรังเกียจ จำใส่หัวไว้นะ ถ้าไม่อยากถูกไล่ไปนอนในคอกควาย ก็จงหุบปากแล้วอยู่ในที่ของเจ้าเงียบๆ ข้าจะพาสาวๆมาที่นี่อีกกี่คน มันก็เรื่องของข้า ขุนเงินเดินประคองแม่จำปาเข้าห้องหอไป ทิ้งให้สายหยุดทรุดตัวลงสะอื้นไห้ปานจะขาดใจ วันเวลาหลังจากนั้นคือรกชัฏแห่งความทุกข์ สายหยุดต้องตกอยู่ในสภาพเมียที่ถูกลืม เธอต้องทนเห็นขุนเงินพาสาวหน้าใหม่เข้าบ้านไม่เว้นแต่ละวัน ทั้งลูกสาวคหบดี ทั้งแม่ค้าในตลาด ทุกคนต่างพากันวิ่งเข้าหาขุนเงิน เพราะใบหน้าที่หล่อเหลา และคารมที่คมคาย สายหยุดได้แต่นั่งมองความหล่อของสามี ที่ครั้งหนึ่งเธอเคยลุ่มหลง แต่บัดนี้ความหล่อนั้นกลับกลายเป็นคมดาบที่ทิ่มแทงเธอไม่จบไม่สิ้น ทำไมนะ ทำไมความหล่อถึงดึงดูดแต่ความอัปยศมาให้ฉันแบบนี้ เธอรำพึงกับกระจกบานเก่า มองดูใบหน้าตัวเองที่เริ่มเหี่ยวเฉาเพราะตรอมใจ ยิ่งเธอมองหน้าขุนเงิน เธอก็ยิ่งเห็นความอัปลักษณ์ที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวพรรณที่นวลเนียน เย็นนี้ข้าจะไปงานรื่นเริงในเมือง เจ้าไม่ต้องรอข้าหรอกนะสายหยุด ข้าคงไปค้างกับแม่นวลที่ท้ายตลาด ขุนเงินพูดพลางจัดแจงแต่งกายให้ดูดีเหมือนทุกวัน ท่านไม่คิดจะเหลือใจไว้ให้ข้าบ้างหรือจ๊ะท่านขุน สายหยุดถามเสียงเบา ใจข้ามันกว้างพอสำหรับผู้หญิงสวยทุกคนจ้ะ แต่เสียดายที่ตอนนี้เจ้าไม่ใช่หนึ่งในนั้นแล้ว ขุนเงินตอบอย่างเลือดเย็น ก่อนจะเดินลงเรือนไปโดยไม่หันมามอง สายหยุดซบหน้าลงกับฝ่ามือ นึกถึงคำเตือนของพี่บุญลือวันที่เธอจะจากมา
วาสนาที่สร้างด้วยความหล่อมันอยู่ไม่นานหรอกนะสายหยุด คำพูดนั้นก้องอยู่ในหูเหมือนคำสาปแช่ง ความหล่อที่เธอคิดว่าคือวิมาน บัดนี้มันคือคุกที่ไร้ทางออก ความทุกข์ระทมขมขื่นกลั่นออกมาเป็นน้ำตาหยดแล้วหยดเล่า เธอเข้าใจแล้วว่า ความหล่อที่ไม่มีความดีกำกับ มันคือยาพิษที่เคลือบด้วยน้ำตาลหวานหอม ยิ่งกินเข้าไปมากเท่าไหร่ หัวใจก็ยิ่งตายไปมากเท่านั้น และความเจ้าชู้ของขุนเงิน ก็เหมือนไฟที่ลามทุ่งไม่มีวันหมอดดับ ตราบใดที่เขายังมีใบหน้าที่เป็นอาวุธหล่อลวงผู้หญิงโง่ๆอย่างเธอ คนต่อๆไปไม่รู้จบสิ้น สายหยุดทำได้เพียงแค่นั่งมองเข็มนาฬิกาแห่งความเศร้า ที่หมุนวนไปในกรงทองแห่งนี้อย่างเดียวดายและสิ้นหวังที่สุดในชีวิต ในที่สุด วันที่สายหยุดหวาดกลัวที่สุดก็มาถึง ขุนเงินขนข้าวของและเครื่องประดับราคาแพงออกจากจวนไปจนเกลี้ยง ทิ้งไว้เพียงความเงียบงันและรอยฝุ่น ท่านขุน ท่านจะทิ้งข้าไปจริง ๆ หรือจ๊ะ สายหยุดวิ่งไปกอดขาชายที่เธอเคยเทิดทูนไว้ด้วยความสิ้นหวัง ปล่อยข้าอีสายหยุด ข้าจะไปแต่งงานกับลูกสาวเศรษฐีเมืองโน้น นางทั้งรวยกว่า ทั้งสวยสง่ากว่าเจ้าหลายเท่า ขุนเงินสะบัดเท้าออกอย่างไม่ใยดี พลางจัดเสื้อผ้าที่เนียบกริบ แล้วข้าล่ะจ๊ะ ข้าไม่มีที่ไปแล้วนะท่านขุน นั่นมันเรื่องของเจ้า หน้าตาทรมๆอย่างกับซากศพแบบนี้ ข้าอยู่ด้วยไม่ลงหรอก ไปหาผัวใหม่เอาข้างหน้าเถอะไป ขุนเงินก้าวขึ้นเกวียนหรู แล้วจากไปโดยไม่เหลียวหลัง ทิ้งให้สายหยุดล้มคว่ำอยู่กลางถนน สายหยุดซัดเซคเนจรกลับมาทางหมู่บ้านเดิมด้วยสภาพรุ่งริ่ง ตลอดทางเธอถูกชาวบ้านซุบซิบนินทา ดูนั่นสิ แม่สายหยุด หงปีกหักกลับมาแล้วล่ะสิ เสียงนกแสกนกกาดูเหมือนจะถากถางเธอไปเสียหมด เธอเดินมาจนถึงกระท่อมเก่าที่เคยอยู่กับบุญลือ หวังใจลึกๆว่าเขาจะยังรอเธออยู่ที่เดิม พี่บุญลือ พี่บุญลือจ๊ะ ข้ากลับมาแล้ว สายหยุดตะโกนเรียกเสียงสั่นพร่า แต่ภาพที่เห็นกลับไม่ใช่ชายหน้าตาซื่อๆนั่งเศร้าเพียงลำพัง กระท่อมถูกซ่อมแซมจนดูดีมีชีวิตชีวา และที่หน้าบ้านมีผู้หญิงคนหนึ่งท่าทางใจดีกำลังช่วยบุญลือตากข้าวเปลือก อ้าว นั่นใครน่ะพี่บุญลือ ดูท่าทางเหมือนคนเดินทางหลงมา หญิงคนนั้นเอ่ยถามพลางมองสายหยุดด้วยความสงสาร บุญลือเงยหน้าขึ้นจากลานข้าว สายตาของเขาที่เคยมองสายหยุดด้วยความรัก บัดนี้เหลือเพียงความว่างเปล่าและสงบนิ่ง อ้าว สายหยุดเองหรอกหรือ มีธุระอะไรกับที่นี่อีกล่ะ พี่บุญลือ ข้าผิดไปแล้วจ้ะ ข้าถูกเขาหลอก ข้าอยากกลับมาอยู่กับพี่ สายหยุดร้องไห้โฮแทบเท้าสามีเก่า เสียใจด้วยนะสายหยุด ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเจ้าอีกต่อไปแล้ว นี่คือคำแก้ว เมียของพี่เอง นางอาจจะไม่ได้สวยเหมือนเจ้า แต่นางรักพี่ที่หัวใจ ไม่ใช่รักที่รูปกายหรือสิ่งนอกกาย บุญลือพูดพลางกุมมือคำแก้วไว้อย่างมั่นคง พี่บุญลือ พี่ไม่รักข้าแล้วเลยจ๊ะ ข้าอุตส่าห์กลับมาหาพี่นะ ความรักของพี่มันตายไปตั้งแต่วันที่เจ้าเดินขึ้นเกวียนนั่นไปแล้วล่ะสายหยุด ตอนนี้พี่มีความสุขดีแล้ว พี่มีคนที่เป็นคู่คิด มีคนที่มองเห็นค่าของพี่ในวันที่พี่หน้าดำคร่ำเครียด เจ้ากลับไปเถอะ คำพูดของบุญลือเรียบง่าย แต่เฉือดเฉือนหัวใจสายหยุดจนยับเยิน พี่บุญลือจ๊ะ สายนกน้ำเย็นๆให้พี่นะจ๊ะ พี่ทำงานมาเหนื่อยๆ คำแก้วส่งน้ำให้บุญลือด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเทิดทูน เป็นสายตาแบบเดียวกับที่บุญลือเคยใช้มองสายหยุดไม่มีผิด สายหยุดได้แต่มองภาพนั้นด้วยความเจ็บปวดลึกถึงขั้วหัวใจ เธอเดินโซซัดโซเซกลับไปที่บ้านนาหลังเล็ก ที่ขุนเงินทิ้งไว้ให้เป็นเศษเดน เธอหยิบกระจกบานเก่าที่ร้าวขึ้นมาส่องมองดูเงาตัวเอง อีสายหยุด มึงดูหน้ามึงสิ เธอพึมพำกับเงาที่ซูบซีด ขอบตาคล้ำ และไร้ซึ่งราศี ผัวหล่อกินไม่ได้จริงๆ อย่างที่เขาว่ากัน หยดน้ำตาหยดใหญ่ไหลร่วงลงบนหน้ากระจก สั่นสวไปตามแรงสะอื้น เธอตระหนักได้ในวันที่สายเกินไปว่า ความหล่อของขุนเงินมันคือกับดักที่ล่อให้เธอเดินเข้ากองไฟ ความเจ้าชู้ของเขาได้เผาทำลายทุกอย่างในชีวิตเธอจนป่นปี้ ไม่เหลือทั้งเกียรติ ไม่เหลือทั้งคนรักที่แท้จริง ข้ามันโง่เอง ข้ามองข้ามทองแท้อย่างพี่บุญลือ ไปคว้าเอาตะกั่วชุบทองอย่างขุนเงิน สายหยุดนั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่ลำพังท่ามกลางความมืดมิด เสียใจที่ครั้งหนึ่งเคยดูถูกคนดีๆ เพราะเพียงแค่เขาหน้าตาธรรมดา วาสนาที่เธอใฝ่ฝาโดยรูปกายบัดนี้ กลายเป็นตราบาปที่คอยหลอกหลอนเธอไปจนวันตาย เธอได้เพียงแค่นั่งเสียดายวันเวลาและความรักดีๆ ที่โยนทิ้งไปกับมือ เหลือไว้เพียงหยดน้ำตาบนหน้ากระจก ที่เป็นเครื่องเตือนใจถึงความลุ่มหลงที่ไร้สติของตัวเองตลอดไป